เข้าสู่ขั้นตอนโต๊ะที่หนึ่งในการ ตรวจเอกสารนะครับที่น้องๆได้เตรียมมานะครับ มาเลยครับสามคนนี้นะครับมาเลยนะครับสามหนุ่มสามมุมนะครับเรียนเชิญด้านบนเลย
ตามทะเบียนบ้าน สอบชั้นไหนมา อ่าเนี่ยอย่างเงี้ย พร้อมเลยเนี่ยจะเลือกที่ไหน ปืนใหญ่ ปืนใหญ่ที่พิโลกป่ะ น้องๆยังไง ยังอยู่ระหว่างการตัดสินใจอ่ะนะน้องไปบอกเพื่อนๆนะครับ
แปดเก้า
แปดเก้า เท่าที่ไปดูน้องๆที่สมัครมาเนี่ย โอ้น่าน่ารักทุกคน นะทุกคนตั้งใจ ครับ เดี๋ยวถ้า เข้าไปอยู่ในคิวแล้วเนี่ยแป๊บเดียว นะฮะ ตั้งใจมาขนาด
มีโอกาสที่จะเจริญก้าวหน้า หรืออย่างน้อย ถ้าไม่ได้เข้าเป็น นักเรียนในร้อย นะเป็นนักเรียนในสิบแต่ก็มีโอกาสเจริญเติบโต ไปในแนวทางของเขานะ สำหรับวันนี้นะครับเป็นการตรวจเลือกน้องๆที่ สมัครทหารออนไลน์นะครับก็คือ ทุกวันนี้เนี่ยกองทัพบกมีนโยบายในการที่จะให้ น้องๆเนี่ยได้มาสมัครเป็นทหารกองประจำการ ให้มากที่สุดนะครับ ซึ่ง ในระบบทหารออนไลน์เนี่ยก็ดำเนินการมาในระยะหนึ่งแล้วนะครับสำหรับปีนี้เนี่ย ก็กำหนด ให้ น้องๆเข้ามาสมัครตั้งแต่ บัดนี้นะครับจนกระทั่งถึงวันที่ ยี่สิบแปด มกราคมครับสำหรับในวันนี้เนี่ยเป็นการนำน้องๆที่สมัครแล้วนะครับเข้ามาทำการตรวจเลือกแล้วก็ เลือกหน่วย ที่น้องๆจะไปรับราชการ ซึ่งการเลือกหน่วยเนี่ยน้องๆสามารถเลือกได้ ทุกหน่วย ทั้งกองทัพบกจำนวนทั้งสิ้น ห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด หน่วย นอกจากจะเลือกหน่วยได้แล้วน้องๆยังสามารถ เลือก ที่จะรับราชการในผลัดไหนก็ได้นะครับ หน่วยไหนก็ได้ ตรงนี้เนี่ย ก็จะเป็น ข้อดี นะสำหรับน้องๆที่มาสมัครถือว่ามีความสมัครใจที่จะเข้ารับการตรวจเลือกครับ